สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับ ระหว่างคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์สครับที่จบลงไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ประตูชัยจากมาคัสแรชฟอร์ดนาทีบาป เก้าสิบ บวกนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปนี้นะครับ ฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคย ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่งให้ช่องทางนี้ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนที่จะไปลุยกันถึงประเด็นนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แฟนๆ เอฟ ซี Eka Channel ที่อยากจะได้เสื้อพิเศษของทาง Eka Channel Limited Edition หนึ่งร้อย ตัวทำตัวให้ว่างในวันที่ สอง และวันที่ สาม นะครับสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านผู้โชคดีที่จะได้รับเสื้อโปโลสีดำมีโลโก้ของ Eka Channel แบบฟรี ๆ เลย ติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางช่องทางนี้ ทั้งในโพสต์และในเพจอีกา ใครยังไม่เคยไปกดไลค์กด Follow เพจของผมนะฮะ Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าอีกา ไปกดกันได้ ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ไปพักผ่อนกันตามสะดวกนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดและกติกาสำหรับการที่จะมาเป็นเจ้าของเสื้อตัวเท่ๆตัวนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้ โอ้โห อยากได้กันเยอะมาก ขอบคุณมากจริงๆครับ อ่ะ มาเริ่มกันประเด็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โห กว่าจะชนะได้ เลือดตาแทบกระเด็น หืดจับคอ แต่ หนึ่งศูนย์ ที่ยูไนเต็ดทำได้ มันเป็น หนึ่งศูนย์ ที่มีค่าเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้ยูไนเต็ดมีคะแนนไล่จี้ลิเวอร์พูลนะครับ เหลือแค่ สอง คะแนน แล้วมีเกมการแข่งขันตุนอยู่ หนึ่ง นัดด้วย และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจจากเกมเมื่อคืนนี้ ผมหยิบมาฝากแฟนๆ หกถึงเจ็ด ประเด็นด้วยกันนะครับ เรื่องแรกไปดูการจัดตัวกันก่อน การจัดตัวของปีศาจแดงแน่นอนครับทำให้แฟนผีเนี่ยเสียวกันทั้งโลก เข้าใจครับ เตะติดติดกันมันไม่มีทางแน่ๆสำหรับการที่จะใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มันต้องมีการติดตั้งระบบ rotation เกิดขึ้น ในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เมื่อคืนนี้ แต่การติดตั้งระบบ rotation และระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ย มันทำให้แฟนผีค่อนข้างเป็นกังวลก่อนจะลงสนาม เพราะอะไรครับ คู่กลาง โอเลนาโซชาเลือกใช้เนมยามาติชกับปอป็อกบา เนี่ยตรงเนี้ยมันเลยทำให้แฟนผีอืมเอาจริงเหรอ อย่าลืมนะนี่คือวูฟนะ และวูฟเนี่ยเขามีโรเบนเนเวสกับจอมูตินโญ่นะ ประสบการณ์ข้นคลักนะ ไหวหรือเปล่าป็อกบากับมาติช เครื่องหมายคำถามเกิดขึ้น ส่วนตัวอื่นถือว่าโอเคเลยครับ ส่วนทางฝั่งของวูฟครับ ภายใต้การคุมทีมของนูโน่ เอสปิริโตซานโต มาแปลกครับ ตอนแรกนี้เราคงทราบดีว่าส่วนใหญ่แล้วที่วูฟเล่นเนี่ย จะมาในระบบหลังสี่ back four แต่พอเกมนัดเมื่อคืนนี้เล่นในระบบหลังสามกองหลังสามคน ชัดเจนครับ เป้าหมายก็คือขอแต้มเดียวจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งแผนการเล่นของหมาป่าครับ ก็คือเน้นการตั้งรับต่ำ มีสามเซนเตอร์ยืนคุมพื้นที่ทางด้านหลังบ้าน และขนาบข้างโดยวิงแบ็กสองฝั่งมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ถ้าเล่นเกมรับเนี่ยก็จะมาหลังห้า แต่ถ้ามีการเปิดเกมบุก กองหลังก็จะยืนกันสามคนเรียงหน้ากระดานกัน แล้วก็มีชัวโมตินโญ่กับรูเบนเนเวสปักหลักอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ คอยดักจังหวะขับเคลื่อนเกมและปัดกวาดเช็ดถู แล้วก็มีข้างหน้าอยู่ สามสี่ คน นั่นคือแผนการเล่นที่มันชัดมากสำหรับวูฟว่าต้องการหนึ่งแต้ม ประเด็นที่สองครับ แนวทางการเล่นของยูไนเต็ดเป็นอย่างไร ชัดเจนครับ สองประเด็นนี้คือ ผีแดงเอียงซ้ายเยอะมาก และผีแดง สปีดบอลช้าอย่างน่าหงุดหงิด ปีศาจแดงครับเลือกที่จะทำเกมทางด้านซ้ายเป็นหลักเลย ด้านซ้ายเนี่ยพวกเขาจะขึ้นเกมจากทางอเล็กซ์เตลิสและมาคัสแรชฟอร์ด ซึ่งสิ่งที่โซชาต้องการคือการเปิดบอลของอเล็กซ์เตลิสที่ใครๆก็รู้นะครับว่านักเตะคนนี้มีทีเด็ดในเรื่องของการ cross บอล cross ยังไงให้เข้าหัวเพื่อน cross ยังไงให้เอดิสันกาวานี่สร้างความอันตรายได้ ประกอบกับอเล็กซ์เตลิสสามารถเล่นกับทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดที่ไปยืนทางด้านข้าง แต่กลับกลายเป็นว่าผีแดงเอียงซ้าย แต่มันไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าอะไรครับแรชฟอร์ดที่เราได้เห็นจากเกมเมื่อคืนนี้เนี่ย แม้ว่าเขาจะได้บอลบ่อยครั้งครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยหนักไปทางแบบเล่นท่ายาก ดึงช้า เก็บลูกบอลไว้กับตัวเองนานเกินไป จนกระทั่งในแต่ละจังหวะทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยฮะ ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆ อย่างเช่นกาวานี่ ขยันวิ่งหาช่อง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ามันขาดการเชื่อมกัน ขาดการซิงก์กันแรชฟอร์ดบอกเลยนะครับว่าเมื่อคืนนี้จังหวะนรกแตกมาก ในขณะเดียวกันครับ ไอตัวที่โซชาคาดหวังในเรื่องของการ cross อย่างอเล็กซ์เตลิสเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เขามีโอกาสไม่เข้าเป้าฮะ แต่ทางด้านอีกฟากหนึ่งครับ จากทางกรีนวูดเขาสามารถสร้างความหวาดเสียวได้ cross บอลให้กับบรูโน่แฟร์นันส์ได้มีการเข้าชาร์จครับ แต่ไม่ผ่านการป้องกันลุยส์ปราติซิโอ เพื่อนบ้านเดียวกันจากโปรตุเกส เตลิส ทำได้ไม่ดีนัก แต่คนที่สร้างความหวาดเสียวคือกรีนวูด และที่มันชัดเจนมากที่สุดคือ speed บอลของยูไนเต็ดเนี่ย ค่อนข้างช้า ช้าแบบน่าหงุดหงิดเหลือเกิน ส่วนใหญ่แล้วนะครับมัวแต่เคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมา ไม่ได้มีการเล่นแบบฉิบฉับรวดเร็วใช้จังหวะน้อยบอลไปถึงแดนที่สามแทบจะไม่มีแบบนั้น ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ การที่เราได้เห็นว่าแดนกลางของวูฟเนี่ยมีการวิ่งเข้าใส่ มีการวิ่งพล่าน มันเลยทำให้เกมมันดูไม่ค่อยเป็นไปต่อเท่าไหร่สำหรับยูไนเต็ดครับอีกส่วนหนึ่ง ที่โซชาต้อง รับทราบและคือนักเตะบางคนเริ่มที่จะมีอาการล้าครับอ่อนล้าเห็นได้ชัดเลยคือมันไม่มีก๊อกสองก๊อกสามมีแต่ก๊อกแรกพอ น้ำหมด ก๊อกสองไม่มีเปิดละบรูโน่ แฟร์นันด์สเป็นหนึ่งในนั้นเราได้เห็นว่าเขาแผงฤทธิ์ไม่ออกนะฮะเมื่อคืน เกมจึงออกมาเป็นแบบเหนื่อยเหนื่อย เฉยเฉย น่าเบื่อ ทั้งสองครึ่งเลยนะ ครึ่งแรกและครึ่งหลัง จังหวะเผด็จศึกหรือว่าจังหวะที่จะยิงแบบจะแจ้ง ของยูไนเต็ดเนี่ย แทบจะไม่เห็นครับ ประเด็นที่สาม ผีแดงต้องการลูกยิงจับยัดหรือลูกโชคช่วย สุดท้าย พวกเขามีแบบนั้นครับ ประตูที่ทำได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแน่นอนมันคือรางวัลแห่งความพยายาม ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดครับ ยูไนเต็ดจะต้องทำในเรื่องของการพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้เพื่อที่จะสร้างโอกาสตัวเองและยิงประตูให้ได้ แต่อะไรก็ตามครับ รางวัลแห่งความพยายามครั้งนี้มันก็สามารถพูดได้ว่า ยูไนเต็ดเองก็มีโชค มาเกื้อหนุนด้วย เกมนี้ผมพูดเลยแฟนผีน่าจะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้วว่าสุดท้าย น่าจะได้แค่หนึ่งคะแนน เพราะว่าเจาะยังไงก็ไม่เข้าการต่อบอลการผ่านบอล ดูติดติดขัดขัด killer pass แทบจะไม่มี จังหวะต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง ดูไม่ค่อยเป็นใจแม้กระทั่งเอดิสันกาวานี่ยิงเข้าไปแล้วโดนจับล้ำหน้าแบบหน้ากังขา เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยทรงแบบนี้ น่าจะจบลงด้วยผลเสมอ การที่ครึ่งแรกของคุณนะครับยิงเข้ากรอบเพียงแค่หนึ่งครั้ง ครึ่งหลังยิงเข้ากรอบอีกแค่หนึ่งครั้ง มันไม่ใช่เกมที่ดีเลยสำหรับการที่จะเป็นผู้ชนะแบบสวยงาม แต่สุดท้ายแล้วนะครับ จังหวะเล็กๆน้อยๆ ที่ยูไนเต็ดหวังเนี่ยมันมาถึงอาจจะไม่ใช่แบบลูกยิงจับยัดแต่เป็นความพยายามของบรูโน่ แฟร์นันด์ที่ตักบอลข้าม แนวรับของวูฟได้สำเร็จ บอลของวูฟเนี่ยเมื่อยืนหลังสามมันมีตัวชนอยู่หนึ่งตัว ก็คือกองหลังตัวกลางและตัวซ้อนอยู่ตรงนี้ แล้วมีวิงแบ็ก อยู่ทางด้านข้างบรูโน่ แฟร์นันด์สครับเลือกที่จะเปิดไปที่ตัวซ้อน แล้วไอ้ตรงเนี้ยจังหวะเดียวกัน กองหลังของวูฟขยับเข้ามาเข้าใกล้กันจนทำให้มันเกิดอาการกักกันไม่ยอมเข้าบอล ในจังหวะที่มันควรจะต้องเข้าสุดท้ายแรชฟอร์ดได้บอลในจังหวะนั้นครับแล้วก็ยิงไปฉลับด้วย นี่คือความพยายามนี่คือโชคนี่คือดวง ที่มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันครับ และที่บอกว่ามันเป็นโชคมันเป็นดวง ก็คือ ถ้าจะมีการเปลี่ยนตัวนะ มันต้องเป็นกรีนวูดที่ได้อยู่ แต่แรชฟอร์ดที่ได้ออกไปก่อน เพราะว่าอะไรครับแรชฟอร์ดโอ้โหจังหวะนรกทำอะไรก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยดูแล้วหงุดหงิดงุ่นง่ำ คือมันน่าเบื่อมากเล่นแบบนั้นน่ะแต่ปรากฏว่าโซชาซื้อ ซื้อในความเป็นแรชฟอร์ดอาจจะมีลูกยิงแบบผีจับยัดหรือลูกพิเศษ จากนักเตะคนนี้สุดท้าย แรชฟอร์ดก็ทำได้ ประเด็นที่สี่ครับเกมรุก สี่คนไม่ทำงาน แต่ key สำคัญ มันกลับกลายเป็นว่า ป็อกบากับมาติช สองคู่นี้เป็นสองคู่ที่แฟนผีเนี่ย เป็นกังวลตั้งแต่นาทีแรกเลย ว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะการที่คุณไม่ได้ส่งทั้งเฟร็ดทั้งสกอตแม็กทูมิเนลงมาเนี่ย มันสร้างความน่าเป็นห่วงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเฟร็ดเองเป็นนักเตะที่มีความขยันทำงานหนักวิ่งพล่านตัดเกม ทำทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของในเชิงสกปรกเนี่ย ทำได้ดีมากสกอตแม็กโทมิเนเช่นเดียวกันครับ โดดเด่นในเรื่องของพละกำลังที่เหลือเฟือ ความมุ่งมั่น passion เต็มเปี่ยม มันช่วยทำให้ระหว่างที่เฟร็ดกับแม็กโทลงเล่นร่วมกันเกมแดนกลางของยูไนเต็ด ไม่เป็นสองรองใครเลยฮะแต่เมื่อมันเป็นป็อกบากับมาติชเล่นร่วมกันเนี่ยมันเลยทำให้แฟนผีเป็นกังวลแต่สุดท้ายแล้ว สองคนนี้ ผนึกกำลังกันได้อย่าง ค่อนข้างดีมาก ป็อกบาอาจจะมีช็อตน่าหงุดหงิดกับการที่เขาเสียบอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้แต่ เมื่อ มองให้มันลึกลงไปจากเกมนัดนี้ ป็อกบากับมาติชเล่นเข้าขากันมากนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมขอยกให้มาติชเป็น Man of the Match จากเกมเมื่อคืนนี้เลย มาติชครับเริ่มต้นจากเกมเมื่อคืนแบบธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษใดๆเน้นคุมจังหวะเก็บบอลเอาไว้ ไม่ได้เคลื่อนที่ speed เกมของยูไนเต็ดก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่องช้า แต่หลังจากนั้นเขามีการปรับตัวเองได้ดีขึ้นตามลำดับเลยนะครับ ขับเคี่ยวรับมือกับตรงกลางของวูฟได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแย่งบอลการตัดบอล ดึงสเต็ปหลอกล่อแล้วพาบอลมาขึ้นหน้าการเปลี่ยนโมเมนตัมจากรับไปสู่รุกอย่างรวดเร็วเขาทำมันได้ดีมากๆครับ มันก็เลยทำให้ปอป็อกบาเองก็ไม่ต้องมาภาวะพะวงในเรื่องของเกมรับมีอิสระเสรีในการเล่นเกมรุกมากกว่าเดิม มาติชเองนี่แหละครับเป็นคนที่ทำให้ป็อกบา สามารถเล่น ได้อย่างมีความสุขและอิสระเสรีผนึกกำลังร่วมกับโรนัลโด เฟร์นันด์สได้ ซึ่งเนี่ยผมต้องชมเลยมาติชสามารถปรับตัวเองได้เขารู้ครับว่าโอกาสของเขามันน้อยแต่เวลาที่เขาได้รับโอกาสนั้นเขาก็พยายามที่จะใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์และสร้างความประทับใจให้กับโซชาเพื่อนร่วมทีมและแฟนผี เมื่อคืนนี้เขาเล่นได้เนียนตามากอันนี้ต้องพูดเลยนะครับ เราอาจเคยจะวิจารณ์เขาในแง่ลบแต่เมื่อเขาเล่นดีก็ต้องชม แล้วสถิติเมื่อคืนนี้ชัดครับ ไม่มีใครแย่งตำแหน่ง Man of Match ไปจากเขา ผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะผ่านบอลในพื้นที่อันตราย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ หลาเนี่ยโอ้หลายครั้งมาก แย่งบอลคืนมาได้สิบครั้งสกัดบอลได้สามครั้ง แท็กเกิลชนะอีกสามครั้งสร้างโอกาสแบบเน่งๆในอีกหนึ่งครั้ง เด่นทั้งรับและก็รุกด้วย ยกนิ้วให้สำหรับมาติชครับ ข้อที่ห้าครับ หนึ่งในความโชคดีของยูไนเต็ดก็คือการที่วูฟเนี่ย ไม่มีราอูคิมิเนส พอวูฟไม่มีราอูคิมิเนสครับโอ้โห เบาไปเยอะมากฮะ มันไม่มีตัวชน มันไม่มีบอลฉลาดจากราอูคิมิเนส มันเลยทำให้งานของคู่เซนเตอร์อย่างแม็กควายอย่างเอริกไบยี่ดูเบาไปเยอะมากเลย อาดามาตอเร่ซีซั่นนี้ไม่ได้เหมือนกับซีซั่นที่แล้วครับเหมือนกับโดนจับทางได้ แล้วก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมใดๆยิงประตูก็ไม่ค่อยได้แอสซิสต์ก็ไม่ค่อยมี เนโต้ก็เช่นกันครับที่เริ่มที่จะอ่อนล้าอ่อนแรงลงเพราะว่ามันแทบจะไม่มีตัวเปลี่ยน แม้ว่าจะส่งเอาดานิเอล โปรเดนส์ลงมาแต่ก็ เท่านั้นครับดังนั้นวูฟเองถ้าอยากจะดีดตัวเองขึ้นมาอยู่ในจุดๆที่เคยยืนอยู่เนี่ย ต้องมีกองหน้าคนใหม่ครับฟาบิโอซินวายังเด็กเกินไป ดังนั้นต้องให้เวลาเขาอีกสักปีหรือว่าสองปีในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับเวทีพรีเมียร์ลีกครับ วูฟน่าสนใจมากสำหรับตลาดหน้าหนาวครั้งนี้จะซื้อใครจะเป็นดีบ็อกโอริกีหรือเปล่า ประเด็นสุดท้ายนะครับ ผีแดงชุดนี้ต้องเดินหน้าต่อขอความสม่ำเสมอและศักยภาพชุดนี้ ลุ้นแชมป์ได้นะครับ ท่ามกลางรูปเกมที่ไม่น่าประทับใจครับแต่สุดท้ายพวกเขาได้สามคะแนนนั่นคือสิ่งที่ต้องทำให้ได้ในแต่ละเกมแต่ละเกม เวลาที่คุณเจอกับทีมคู่แข่งที่ไม่ใช่ Big Six Big Four คุณต้องคิดอยู่ในหัวเลยนะครับว่าตั้ง mindset ตัวเองเลย ชนะชนะและชนะไม่ว่าจะเล่นสวยเล่นแย่เล่นห่วยแตกหรือบอลไร้ทรง แต่สุดท้ายคุณต้องมีวิธีใดๆในการที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้และเมื่อคืนนี้ ยูไนเต็ดทำได้มันเป็น character สำคัญมากๆสำหรับทีมทีมหนึ่งที่จะเป็นแชมป์ในรายการใหญ่ๆตอนนี้สิบห้าเกมแรก ยูไนเต็ดได้ละสามสิบคะแนน หายใจรดต้นคอลิเวอร์พูลครับ แล้วแน่นอนครับเกมต่อๆไปมันคือเกมที่สำคัญมากๆอย่างเช่นเกมถัดไปเจอกับวิลล่าวิลล่ากำลังฟอร์มแรงถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์ไม่มีข้อแม้ชนะวิลล่าให้ได้หรือเกมแดงเดือดครับ ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนมกราคมเนี่ย ที่ได้เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นแชมป์คุณอยากจะเอาชนะอริที่ไม่เผาผีกันในชาตินี้หรือว่าชาติไหนคุณต้องชนะให้ได้ ไม่มีข้อแม้เช่นกันหรือถ้าไม่ชนะคุณต้องห้ามแพ้ขอให้มีแต้ม และทีมชุดนี้เนี่ย ทางสื่ออังกฤษต่างมองว่ามันก็มีโอกาสนะครับก่อนหน้านี้โอเคอาจจะไร้ความสม่ำเสมอ ยังติดตั้งระบบที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่หลังๆมานะครับแมนยูไนเต็ดเริ่มมีความชัดเจนตัวเองมากขึ้นรักษาฟอร์มการเล่นดีอย่างต่อเนื่องมากขึ้นตัวผู้เล่นเนี่ยมองออกชัดเจนว่ามันมีแกนหลักอยู่อ่ะแม็กควายสกอตแม็กโทมิเนเฟร็ดบรูโน่แฟร์นันด์ส แรชฟอร์ด หนำซ้ำนะครับคุณมีกองหน้าระดับคุณภาพอย่างกาวานี่อีกคนนึงซึ่งกาวานี่เองก็มี สัญชาตญาณเต็มเปี่ยมมากนะครับในเรื่องของการทำประตูเขาสามารถทำประตูได้จากการสัมผัสแค่ครั้งเดียวหรือจะเป็นการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดหรือจะเป็นการแอสซิสต์ แบบมีคุณภาพ มันคือส่วนประกอบสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่ยูไนเต็ดจะต้องทำให้ได้ต่อเนื่องคือความสม่ำเสมอเกมต้องชนะต้องชนะ เจอบิ๊กซิกซ์ห้ามแพ้ถ้าทำได้แบบนี้ตลอดเรื่อยๆ ผีแดงมีลุ้นนะฮะทำเป็นเล่นไป โอเคนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่ง ช่องทางนี้ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรและใครอยากจะได้เสื้อโปโลสีดำตัวนี้ของ Eka Channel แบบ Limited Edition หนึ่งร้อยตัวติดตามรายละเอียดเอาไว้ให้ดีครับรู้เรื่องแน่นอนนะครับโอเคแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ